บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ บทที่แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิปภูวิญญูหิติ บทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาจิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสภวโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันดังทสังสาโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพธัญจะมหาราชาตมังโปสตุโนทิปัง กาเลเทโวสุโปเทธิกินจิเทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจตนังสัพ เพชนาพหูชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ด สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะโสเตนานะสันตุปฐมาสัพเพทุกขาวุเมปัสเมตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหุสมานังธรรมเตเชนะโสเตนานะสันตุปฐมาสัพเพพยาวุปัสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสเตนานะสันตุปฐมาสัพเพโรคาวุปัสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาหิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิปภูวิญหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทังยตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสกปโตสาวกสังโฆอานุโยปาหุนโยทักขิเนโยอัญชลีกนันโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันดังทัสสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพธัญจะมหาราชาตวังโปสตุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเตทิกินจิเทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิราพังชนะนเยมณีจินดาจนังตถาทัพเพชนะพหุชนะปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทมนุสสานังพุทธเตชนะโสเสนานะสันตุปนมาสัพเพทุกขาโวเมปตเมตุเต สกตวาพุทธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูสมนังธรรมเตชนะโสเสนานะสันตุปนมาสัพเพพยาวุปตเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสเสนานะสันตุปนมาสัพเพโลคาวุปตเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิปภูมิหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโหยาติทังยตาลิปุริสาจุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสภโตสาวกสังโฆอานุโยปาหุนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ กินามณีปิยังมนังทัสังสาโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพสัญจะมหาราชาตวังโพสตุนนทิปังกะเรเทโวสุโปสันติกินจิ เทโวเยสโกปัจจังปัจจังทัตมิงกิเนวาทตาปิจังกตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาเปียงมะมะ สกตวาพุทธรัตนังอุตถังอุตมังวรังหิตังเทมนุสสานังพุทธเตชนะสุรินานาสันตุปนมาสพเพทุกขาภูเมปัสเมตุเต สกตวาธรรมรัตนังอุตถังอุตมังวรังปริราหูสมนังธรรมเตชนะสุรินานาสันตุปนมาสพเพพยาวุปัสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังอุตถังอุตมังวรังอุระอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะสุรินานาสันตุปนมาสพเพโลคาวุปัสเมตุเต